พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมามาเวลเล่คลิปนี้เราก็มาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักเบาๆสบายๆกันบ้างนะครับของทีมนักตบสาวไทยของเรา ซึ่งตอนนี้สาวๆของเราทุกคนก็กลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ และเมื่อเช้าก็มีไปออกงาน งานนี้ชัชชุอรโมกศรีก็เลยเปิดเผยโฉมหน้าช่างเป่าผมของเธอนะครับ ซึ่งกำลังเป่าผมให้ชัชชุอรอยู่ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือพี่แป้นปิยนุชลิบเบโรคนเก่งนั่นเอง บูมบิมก็ชมนะครับว่าช่างคนนี้สวยมากเลยค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมุมสบายๆของสาวไทยนะครับ ที่เห็นแล้วเราก็ได้เห็นมุมผ่อนคลายของสาวๆกันบ้าง มาดูคลิปนี้กันเลยครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do.